นักเรียนครับ และก็มาถึงแบบฝึกหัด นะครับสุดท้ายนะครับในบทที่หนึ่งการปฏิบัติดนตรีสากลนะครับ แบบฝึกหัดนี้คือการร้อง โน้ตนะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับ ก่อนหน้านี้ครูได้ทำแบบฝึกหัดการฝึกอ่านโน้ตนะครับดนตรีสากลไว้ให้นักเรียนฝึกหัดนะครับแต่ไม่ได้สอบปฏิบัตินะครับ ใครที่ฝึกหัดมา การร้องโน้ตนะครับเพลงสรรเสริญพระบารมีตรงนี้ครูคิดว่าน่าจะเข้าใจและก็จะง่ายมากขึ้น ส่วนใครไม่ได้ฝึกฝึกแบบฝึกหัดตรงนั้นนะครับ วันนี้นะครับลองมาเริ่มต้นจากเพลงนี้ก็ได้ครับเพราะยังไงนักเรียนก็จะต้อง ปฏิบัติให้ได้นะครับตั้งใจฟังกันดูครับ เพลงนี้เพลงสรรเสริญพระบารมีนี้นะครับเพลงนี้อยู่ในบรรเลงเสียง F major มีเครื่องหมายแฟลตอยู่หนึ่งแฟลตนั่นก็คือเขียนทับเส้นที่สามของบรรทัดห้าเส้นที่กำกับด้วยกุญแจซอนนั่นก็คือโน้ต ที เพลงนี้นะครับโน้ต ที ที่อยู่เส้นที่สามถ้านักเรียนเจอโน้ต ที เขาจะถูกเปลี่ยนเสียงนะครับให้เป็นชื่อใหม่ว่าโน้ตเท นะครับนั่นคือการนะครับอ่านนะครับโน้ตชื่อโน้ตตามวิธีที่ครูได้อธิบายไปก่อนหน้านั้นนะครับ โน้ตเริ่มต้นนะครับของเพลงนี้เริ่มต้นจากโน้ตฟา เพื่อให้ง่ายต่อการอ่านในการฝึกหัดเริ่มแรกนะครับ คุณครูได้ทำตัวอักษรเล็กๆตรงที่ หัวโน้ตตำแหน่งที่โน้ตอยู่นะครับตัวเล็กๆนะโดยการเขียนเป็นอักษรสากลนะครับซึ่งอักษรสากลนั้นนะครับก่อนหน้านี้ได้อธิบายว่า โน้ต นะครับโดเรมีฟาโซลาทีโด นะครับเขาใช้อักษรภาษาอังกฤษนะครับก็คือตัว A ถึงตัว G มาอธิบาย โดยครูมีวิธีการจำง่ายๆแบบนี้ครับให้นักเรียนนับชื่อโน้ตนะ โดเรมีฟาโซลาที โดเรมีฟาโซมีห้านิ้วมันหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลาทีต้องเพิ่มไปอีกสองนิ้ว อ่าพอมาเป็น เทียบชื่อโน้ตนะครับภาษาอังกฤษนะครับเราจะเอาสองนิ้วนี้ลาที ย้ายกลับข้างมาเริ่มต้นลาทีลาทีตรงนี้ก็คือโดเรมีฟาโซใช่ไหมครับ ลาทีโดเรมีฟาโซมันจะตรงกับอักษรภาษาอังกฤษนะครับเรียงตามลำดับนั่นก็คือลาทีคือ A B C D E F G ลาทีโดเรมีฟาโซ A B C D E F G อีกครั้งนะครับโดเรมีฟาโซลาที ย้ายมาครับลาทีโดเรมีฟาโซ A B C D E F G A คือลา B คือ T C คือโด D คือเร E คือมี F คือฟา แล้วก็ G คือโซ โดเรมีฟาโซ C D E F G ลาที A B ย้ายมา A B C D E F G ลาทีโดเรมีฟาโซ นะครับ แบบนี้ก็จะทำให้เราสามารถอ่านตัวอักษรเหล่านี้เป็นชื่อโน้ตได้ง่ายขึ้น นะครับ ในการเคลื่อนที่ของตัวโน้ตนั้นมีการเคลื่อนที่อยู่สามรูปแบบด้วยกันนะครับ รูปแบบที่หนึ่งคือจาก F ไปหา G หรือฟาไปหาโซแบบนี้เขาเรียกว่าเคลื่อนที่ขึ้น นะครับ เคลื่อนที่ขึ้นหนึ่งขั้น ฟาโซ แบบที่สองคือเคลื่อนที่ลงครับโซฟา ต่อไปคือเคลื่อนที่ขึ้นฟาโซ โซลาเคลื่อนที่ขึ้น อีกแบบเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่แบบข้ามขั้น อาจจะขึ้นข้ามขั้นหรือลงข้ามขั้น เช่นตำแหน่งนี้ลามาฟาข้ามโน้ตโซไป แบบนี้เราจำเป็นจะต้องจำตำแหน่งของเขานะครับครูมีวิธีอ่านอีกแบบวิธีหนึ่งนะครับ เพื่อให้จำโน้ตชื่อใดชื่อหนึ่งได้นะครับ เช่น โน้ตฟาหรือ F เรารู้ว่าอยู่ช่องที่หนึ่งนะครับของบรรทัดห้าเส้นที่กำกับด้วยกุญแจซอน เราหาฟาไปทั้งเพลงนะครับ ฟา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  แบบนี้มีกี่บรรทัดก็หาไปทั้งเพลง นักเรียนจะจำโน้ตฟาได้ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้เจอ โซ นักเรียนก็โซ โซ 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 นะครับ โซ เจอโซกี่ตัวในเพลงนี้นักเรียนก็จะ จำโน้ตโซได้ทันที ลา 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 แบบนี้ครับ ไล่หาโน้ตแต่ละชื่อไปทั้งโน้ตเพลงนี้นะครับ จะทำให้นักเรียนอ่านโน้ตได้คล่องขึ้น นะครับ เมื่อกี้เราอ่านจังหวะนะครับหนึ่ง สามและสี่และหนึ่งพอเข้าใจจังหวะได้แล้วเราจะมาแทนด้วยชื่อโน้ตนะครับหนึ่งก็จะกลายเป็นฟาสามและสี่และหนึ่งก็จะเป็นโซฟาโซลาฟา นะครับ ครูแนะนำนะครับว่าให้นักเรียนฝึกฟัง นะครับ ฟังซ้ำๆซ้ำๆบ่อยๆนักเรียนจะสามารถ จำนะครับชื่อโน้ตและก็จำเสียงของเขาได้เขาบอกว่าคนที่ร้องเพลงเพี้ยนนั้นนะครับคือคนที่ไม่สามารถจำทำนองเพลงได้ ทำนองเพลงคืออะไรครับทำนองเพลงคือทำนองคือการร้องเพลงนั้นด้วยเสียงเสียงเดียวเช่นเพลงเนี้ย ถ้าครูร้องด้วยคำว่านาคำเดียวเนี่ย นา นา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  นา นานา นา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  นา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  นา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  แบบนี้ครับคือการร้องทำนอง นักเรียนลองทดสอบตัวเองนะครับนักเรียนสามารถร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีด้วยคำคำเดียวได้หรือเปล่าถ้านักเรียนลองลองร้องด้วยคำคำเดียวได้แสดงว่านักเรียนจำทำนองได้แล้วนักเรียนจะร้องไม่เพี้ยนนะครับอ่า วิธีฝึกนะครับ เมื่อนักเรียนฟังบ่อยๆซ้ำๆแล้วนะครับให้นักเรียนฝึกอ่านทีละวรรคเช่น
ฟาโซฟาโซลาโซฟา
และเราก็กดหยุดไว้แล้วเราก็ฝึก ฟา ถ้าจำไม่ได้นักเรียนก็เปิดซ้ำนะครับแล้วฟังอีกจนนักเรียนสามารถอ่านได้ว่าฟา โซฟาโซลาโซฟา ตรงนี้เราเรียกว่า guest note หรือโน้ตรับเชิญนะครับเป็นโน้ตที่ นะเกิดเสียงสั้นๆก่อนหน้าที่ถึงโน้ตจริงนะครับตรงนี้คือโน้ตโซตัวเล็กๆเราก็เลยอ่านว่า ฟา โซฟาโซลาโซฟา ลาโซฟาตามที่ครูสาธิตให้นะครับฝึกแบบนี้วรรคที่สองก็เช่นกัน
ฟามีฟามีฟาลาโซ
ฟังแล้วก็จำฟา มีฟามีฟาลาโซ พอเราได้สองวรรคนะเราควรจะนะครับทดสอบตัวเองโดยการเริ่มตั้งแต่วรรคที่หนึ่งใหม่นะครับและต่อวรรคที่สองทดสอบความจำของเราให้ได้ก่อนว่าเราจำได้หรือยังถ้าเราจำได้แล้วเราค่อยไปต่อไปข้างหน้าแบบนี้นะครับมันจะทำให้ ถ้าเราจบเพลงแล้วเราก็สามารถทำได้ทันทีนะครับคุณจะลองเริ่มใหม่
ฟา โซฟาโซลาโซฟา ฟามีฟามีฟาลาโซ
ถ้านักเรียนสังเกตขีดสีเขียวตรงนี้นะครับมันจะเป็นการนับจังหวะให้เราพร้อมกับเสียงเคาะในเพลงนะครับจำวรรคที่หนึ่งได้เราค่อยไปต่อวรรคที่สอง
โซลาโซลาฟาโซลาฟาโซลา ลาโซลาโซลาโดลา เรโโดเรฟาโดเรโด
วรรคนี้สำคัญครับวรรคนี้มีเสียงสูงเรโดเรฟาโด หลายคนจะออกเสียงเพี้ยนในการขึ้นเสียงสูง การขึ้นเสียงสูงนั้นเหมือนกับเราต้องยกของหนักๆครับนักเรียน มันต้องใช้แรงเยอะการออกเสียงสูงก็เช่นกันครับมันต้องใช้ความลำบากในการออกเสียง หลายคนเจอของหนักโอ้ยไม่ยกแล้วหนักแล้วก็ปล่อย เช่นกันเวลามาเจอเสียงสูงโอ้ยมันต้องลำบากฉันไม่ร้องเลยต้องใช้วิธีหลบเสียงเพื่อให้ตัวเองร้องสบายมากขึ้นนั่นคือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เพี้ยนนะครับเจอเสียงสูงอย่ากลัวครับเจอเสียงสูงให้ออกเสียงให้เต็มที่ครูเชื่อว่ามันจะต้องถึงได้นะครับถ้าคนอื่นร้องได้เราก็ต้องร้องได้นะครับเพลงนี้ไม่ได้สูงมากเกินนะครับ
โดเรฟาโซ โซ โซโซเทลา
อ่ามาแล้วครับโน้ตเทนะครับเดิมชื่อ T แต่ในนี้คือบันไดเสียง F major เครื่องหมายแฟลตตรงนี้จะมีอำนาจบังคับโน้ต T ให้เป็น T flat ซึ่งอ่านว่าเทนะครับ
โซโซฟา โซ ลาโซลาฟาโซ
เดี๋ยวจะมีเสียงสูงอีกหนึ่งจุดนะครับระวังให้ดีไม่ต้องกลัวครับออกเสียงให้เต็มที่
โซ ลาโซ ลาฟาฟาเร โซ ฟาฟา
ออกเสียงให้เต็มที่เลยครับ
เรโดเรฟาโด เร
เรเทเท
เทเท
อย่าลืมนะครับโน้ตเทไม่ใช่โน้ตทีนะครับ
โด เรฟาฟาเทโดเร โดเรฟาลาโซ ฟาฟา
พิกัดของเพลงนี้โน้ตที่สูงที่สุดในเพลงนี้คือโน้ตลาตัวนี้นะครับ นักเรียนอาจจะต้องทำซ้ำๆเหมือนนักยกน้ำหนักนะครับที่ต้องออกแรงยกนะลูกเหล็กนะครับซ้ำๆเหลือนเราออกกำลังกายนะครับอยากให้เกิดกล้ามเนื้อนะครับกล้ามแขนเราก็ต้องยกดัมเบลซ้ำๆการร้องเพลงก็เช่นกันนะครับอาจจะต้องออกเสียงซ้ำๆจนกล่องเสียงของเราเนี่ยพัฒนาขึ้นเสียงสูงจนได้ โดเรฟาลาโซ ลา อย่ากลัวนะครับครูว่าได้แน่นอนครับถ้านักเรียนฝึกซ้ำๆนะครับทำซ้ำๆฟังซ้ำๆฝึกซ้ำๆจนกว่าจะทำได้ ไม่ยากครับฟังซ้ำๆฝึกซ้ำๆนะครับฟังซ้ำๆฝึกซ้ำๆทำซ้ำๆจนกว่าจะทำได้ แล้วส่งมาให้ครูดูครับ สู้ๆครับนักเรียน